สั่งแบตเตอรี่ Dissing จาก Shopee Mall สามารถเคลมได้ที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์จากเพจ iPhoneiOS Thailand นะคะสำหรับลูกค้าที่สอบถามเข้ามานะคะว่าถ้าสั่งแบตเตอรี่จาก Shopee Mall ของ Dissing นะคะ เราจะสามารถนำไปเคลมที่ไหนได้บ้าง ในกรณีที่เปลี่ยนแบตเตอรี่เองเนี่ย ก็สามารถแกะออกมาแล้วก็ส่งเคลมไปที่บริษัทได้โดยทำการติดต่อเข้าไปก่อนทาง inbox ก็ได้นะคะ หรือว่าทาง Shopee Mall ก็ได้เช่นกันนะคะ ว่าสินค้ามีปัญหาก็สามารถนำส่งเคลมได้ หรือสามารถถือเข้าไปตามร้านตัวแทนก็สามารถเข้าไปติดต่อเพื่อขอเคลมแบตเตอรี่ได้เช่นกันนะคะ แบตเตอรี่ที่สามารถนำไปเคลมได้ในกรณีสั่งจาก Shopee นะคะ ต้องสั่งจาก Shopee Mall เท่านั้นก็คือจะมีวอยประกันที่ออกจากบริษัทโดยตรง อันนี้ถึงจะสามารถนำไปเคลมกับตัวแทนหรือส่งเคลมกับบริษัทได้โดยตรง ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ การสั่งสินค้าหรือว่าเปลี่ยนกับร้านตัวแทนทุกครั้งนะคะ เราจะสามารถเช็คประกันออนไลน์ได้จากทางเว็บไซต์ dissing thailand dot com ตัวนี้เราสามารถล็อกอินเข้าไปกรอกเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลที่เราได้ทำการลงทะเบียนไว้นะคะ แล้วก็เข้าไปเช็คได้เลย ร้านค้าที่ทำการเปลี่ยนทุกร้านจะมี ไอ ดี ร้านเพื่อลงทะเบียนให้กับลูกค้า รหัสที่ลงทะเบียนก็คือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ สามารถกรอกเข้าไป และเราผู้เป็นลูกค้าก็เข้าไปสมัครโดยใช้เบอร์โทรที่เราได้ทำการแจ้งกับร้านค้านะคะ สมัครกรอกรหัสเรียบร้อยปุ๊บเข้าไปเช็คในส่วนของรายละเอียดลูกค้าเนี่ยเข้าไปถึงจะมีการเช็คประกันได้นะคะ เราก็สามารถเช็คได้เลยนะคะว่าเครื่องไหนเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ แล้วก็ยังคงเหลือประกันอยู่กี่เดือนนั่นเองค่ะ ลูกค้า Shopee Mall เองก็เช่นกันก็สามารถเข้าไปเช็คประกันได้เช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งจาก Shopee Mall เนี่ยจะได้รับประกันแบตเตอรี่ หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ในกรณีที่เกิดความผิดพลาดจากแบตเตอรี่นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อสอบถามหรือว่าแจ้งการเคลมได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ หรือถือเครื่องเข้าไปร้านค้าจะต้องเช็คก่อนว่าถ้าไม่ใช่จากร้านของคุณเองในกรณีจะให้เคลมสินค้าจะต้องมีวอยประกันที่จำหน่ายผ่าน Shopee Mall ของทางบริษัทโดยตรงเท่านั้นค่ะสำหรับร้านค้าที่สนใจเป็นตัวแทน Dissing Thailand นะคะ สามารถติดต่อเข้าไปที่ Facebook Dissing Thailand ได้เลยนะคะ เพื่อขอรายละเอียดสำหรับลูกค้าที่ต้องการสั่งแบตเตอรี่ไปเปลี่ยนเองก็สามารถ search ใน Shopee Dissing Thailand ที่เป็น Shopee Mall จะมีสัญลักษณ์มอแดงๆ ตัวนี้สามารถกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ แบตเตอรี่ที่ออกจากบริษัทนะคะ จะเป็นแบตเตอรี่ใหม่ที่มีการหมุนเวียนตลอด แล้วก็จะมีการกระตุ้นแล้วก็ test แบตเตอรี่ก่อนจัดส่งนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยจัดส่งทุกวันสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจนะคะ ว่าจะสั่งแบตเตอรี่หรือไปเปลี่ยนกับร้านตัวแทนดี แล้วถ้ามีปัญหาจะไปเคลมที่ไหนได้บ้างนะคะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อแบตเตอรี่ไปเปลี่ยนเอง หรือว่าเปลี่ยนร้านใกล้บ้านนะคะ อย่าลืมเลือกหา Dissing Thailand นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ